กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับขมิ้นชันไม่ใช่ขมิ้นใช่ไหมกระชายขาวตาบีจีคุณผู้ชมนะคะเพราะว่ายาสีฟันขายดีจนหมดโรงงานนะคุณผู้ชมกำลังผลิตใช่ไหมลัน ของฉันจะหมดแล้วนะฉันไม่กล้าใช้ยี่ห้ออื่นเพราะใช้ยี่ห้ออื่นนี่หินปูนขึ้นแต่ว่าใช้ของที่นี่เขาหินปูนไม่ขึ้นนะแล้วฟันสะอาดมากเลยนะคะอ่ะมาที่ขมิ้นไอกระชายขาวตาบีจีคุณผู้ชมนะเป็นหวัดคัดจมูกนะคะสุขภาพไม่ดีกินกระชายขาววันละเม็ดหนึ่งกระปุกมี30แคปซูลนอกจากมีเนื้อกระชายขาวที่มีคุณภาพดูดซึมไปแบบ 100% แล้วไม่ทิ้งสารตกค้างแล้วเนี่ยนะคะตัวกระชายขาวเรายังใส่อีกตัวหนึ่งเข้าไปก็คือสารสกัดจากมะขามป้อมซึ่งมีวิตามินซีสูงมากนะคะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจีนะคะ มากันที่นะคะข่าวอักษรย่อเมื่อคืนคนส่งมาด่วนเลยเพราะว่าเขาเพิ่งอ่านคำพิพากษาไปนะคะ นักร้องสาวอักษรย่อนะคะหอหีบยอมขอโทษนางเอกสาวหลังถูกฟ้องนะคะ มันก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นที่มีการโพสต์นะคะของนักร้องสาวค่ายหนึ่งนะคะอยู่ฝั่งลาดพร้าวนะคะ ที่ไปโพสต์ว่านางเอกอีกช่องหนึ่งที่อยู่ทางฝั่งอโศกนั่นนะคะแล้วก็โพสต์สารพัดสารเพแล้วก็โพสต์ไม่หยุดไม่หย่อนนะคะแล้วตัวนักร้องสาวคนนี้เนี่ยนะคะชื่อละไม้คล้ายเครื่องจักสานชนิดหนึ่งนะคะ ก็โดนบรรดา FC แฟนคลับเนี่ยนะคะเข้าไปอวยชัยให้พรว่าไม่ต้องไปกลัวมันหรอกสู้มันไปเลยสู้มันไปเลยสู้มันไปเลยนะคะล่าสุดนะคะทางนางเอกสาวนะวิกอโศกเขาฟ้องนะคะเขาฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะนักร้องสาวเนี่ยนะคะที่ชื่อเหมือนเครื่องจักสานเนี่ยแพ้คดีค่ะนะคะแพ้คดีและต้องทำการลงขอโทษนะคะใน Facebook นะคะและก็ต้องชำระเงินนะคะค่าแพ้คดีเนี่ยนะคะจำนวนเงิน หลายหลักนะคะให้กับนางเอกสาวท่านนี้นะคะให้กับนางเอกสาวท่านนี้เพราะว่าทีแรกเนี่ยเขาก็จะไม่เอาเรื่องเอาราวแล้วแต่บรรดา FC ของนักร้องชื่อเหมือนเครื่องจักสานเนี่ยนะคะไปยุนะคะบอกไม่ต้องไปกลัวมันหรอกฟ้องไปเลยฟ้องไปเลยฟ้องไปเลยนะคะอยากให้มันฟ้องก็ฟ้องไปเลยนะคะพอเขาฟ้องเสร็จปั๊บเนี่ยนะคะสุดท้ายเขาเก็บหลักฐานไม่ทันนะคะเขาแคปไว้หมดเลยนะคะจบค่ะนะคะหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะต้องลงขอโทษนะคะแล้วก็ที่สำคัญต้องเสียเงินให้เขาด้วยเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าคดีระหว่างนักร้องสาวเครื่องจักสานกับนางเอกสาว ย่านอโศกจบลงเรียบร้อยโดยนางเอกสาวชนะคดีค่ะนะคะอ่ะมากันอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับนี่เลยนะคะน้องเพชรจ้านะคะเพลียเขาบอกเพลียใจมากตอนนี้ถูกเว็บพนันแอบอ้างชื่ออีกแล้วนะคะแล้วก็ทำซะเซ็งแบบสุดๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะคะเซ็งแล้วเซ็งอีกนะเซ็งไม่เลิกเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะคะก่อนหน้านี้ก็โดนเรื่องของ Forex 3D ไปแต่ว่าเจ้าตัวเขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์ว่าเขาไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรกับ Forex 3D อภิรักษ์มันจ้างให้ รีไอโพสต์รีวิวรถเฉยๆไม่มีอะไรนะคะสำหรับคุณพ่อลูกหนึ่งดีเจเพชรจ้าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเจอเรื่องราวกวนใจไปหมาดๆนะคะหลังมีทนายดังออกมาแฉว่าพบข้อมูลดาราชายอักษรย่อพอพานเกี่ยวข้องกับเว็บพนันอันนี้เราเล่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะสรุปแล้วเพชรจ้าเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของเพชรจ้าเขาได้โพสต์ภาพถูกแอบอ้างอีกแล้วคุณผู้ชมนะคะไปสร้างเว็บพนันอีกนะคะพร้อมกับเขียนข้อความระบุว่านะคะงวดนี้ <coughs> คุณก็เอาชื่อผม มาเป็นเจ้าของเว็บซะแล้ว เอาทั้งชื่อผมมาตั้งเว็บเอาทั้งรูปผมมาลง ว่าผมเป็นเจ้าของ ใครมันจะบ้านะคะเอารูปตัวเอง มาลงใช้เปิดเว็บบอลวันเนี้ยเอาคลิปมาตัดมาต่อมาตุมาตะ นะคะเป็นตุเป็นตะ ผมแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะ เห็นหลายเว็บแล้ว นะคะอันนี้อันตรายนะครับเพราะว่าเขาต้องไปแจ้งความดำเนินคดีก่อนนะคะหรือว่าแจ้งความทิ้งไว้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตำรวจเขาก็จะเข้าใจผิดแล้วก็เดี๋ยวเขาจะโดนอีกนะคะงานนี้นะคะเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าโดนเว็บพนันแอบอ้างใช้ชื่อแบบเดียวกันหลายคนนะคะส่วนแฟนๆก็เชียร์ให้จัดหนักจัดเต็มแต่ว่าส่วนใหญ่เว็บพนันพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ต่างประเทศมันไม่ได้อยู่ในเมืองไทยมันก็จะจัดการยากนะคะ อ่ะมากันที่ผู้ประกาศข่าวชื่อดังของเมืองไทยนะคะพี่ยุทธหรือสรยุทธนะคะโวยโดนเพจปลอมมากที่สุดในไทยเลยทีเดียวนะเพราะว่าเป็นคนดังเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือเพจต่างๆก็มักจะเอารูปพี่ยุทธเนี่ยไปใช้และส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพจปลอมนะคะ เมื่อวานนี้นะคะเรื่องเล่าเช้านี้รายงานว่าช่วงหนึ่งของรายการนะคะสรยุทธนะคะหรือพี่ยุทธนะพิธีกรรายงานข่าวเนี่ยนะคะก็ บอกว่าเรื่องการจับกุมเครือข่ายเปิดเพจร้านทองนะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะออโรล่าปลอมเหรอก่อนชวนเหยื่อนะคะเทรดหุ้นนะคะสามารถได้เงินทันทีนะคะเหยื่อบางรายก็มีการลงทุนสูงถึง 3.2 ล้านบาทนะคะ และเมื่อตรวจสอบบัญชีนะคะแก๊งมิจฉาชีพมีเงินหมุนเวียนมากกว่า 1,000 ล้านบาทแล้วต่อมาพี่ยุทธเนี่ยก็ระบุว่านี่ยังไม่นับของผมนะเพจปลอมของผมเนี่ยมันมากมายที่สุดแล้วนะฮะเขาเก็บสถิติกันอยู่ว่าสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวเนี่ยนะคะเขาบอกโดนเยอะที่สุดเพราะว่าเป็นคนที่มีเป็นบุคคลที่มีคนบุคคลน่าเชื่อถือนะคะ นายสรยุทธเล่าต่อไปว่าหรือพี่ยุทธเล่าต่อไปว่าวิธีที่มิจฉาชีพใช้กันก็คือสลับตัวอักษรเช่นกรรมกรข่าวเขียนเป็น นามสกุลแบบผิดๆนะคะปัญหาคือมิจฉาชีพไม่ได้มาคอมเมนต์แค่ในเพจสรยุทธแต่เอาเพจปลอมไปคอมเมนต์เพจอื่นและก็วางลิงก์จนสรยุทธก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไงนะคุณผู้ชมนะคะอันนี้ก็เป็นคำพูดของพี่ยุทธนะคะผมจะไม่เอาลิงก์ไปใส่ในเพจใครเด็ดขาดยืนยันนะคะท่านผู้ชมจะทำกันยังไง นะคะหลังจากนั้นเนี่ยมีคนเสนอว่าให้พี่ยุทธเนี่ยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ทุกวันเพื่อให้มิจฉาชีพเนี่ยตามไม่ทันเรื่องนี้เจ้าตัวก็ตอบกลับแบบตรงๆว่าคนจะเข้าใจผิดคิดว่าผมเนี่ยเป็นเพจปลอมแทนสิครับถูกต้องค่ะนะคะถ้าเราใช้รูปนี้ก็ใช้ไปเลยนะคะถ้าเราเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยคนจะมองว่าเราเป็นเพจปลอมขึ้นมาอันนี้ถูกต้องกับพี่ยุทธขานะคะ อ่ะหมดแล้วข่าวคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะแต่ก่อนจะพักกันเรากลับมาดูแลสุขภาพกันก่อนนะฮะกระชายขาวตาบีจีนะคะไม่ได้มีแค่เนื้อกระชายที่ดูดซึมได้ดีแล้วนะคะยังดูแลในเรื่องของสุขภาพของคุณให้แข็งแรงด้วยนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะไม่ทิ้งสารตกค้างดูดซึมได้ 100% ยังมีสารสกัดจากมะขามป้อมบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอด้วยกระชายขาวตาบีจีนะคะวันนี้1กระปุก290 บาท5กระปุกจาก 1,450 บาท ลดไปเลย 1,000 บาท สนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะ 090-089-9996 090-089-9996 หรือสแกน QR Code สุขภาพดีสแกนได้เลยนะคุณผู้ชมนะขึ้นด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวในเบรกสุดท้ายกันค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ